สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน นะคะ วันนี้นะคะสาวดำพารวยก็ จะให้แฟนคลับได้ดู ลูกหลานสาวดำพารวยเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นตระกูลใหญ่ นะคะ ก็จะมากันเป็นรุ่นๆเลยนะคะ <laughs> รุ่นผู้หญิงก็ผู้หญิงรุ่นผู้ชายก็ผู้ชายหลานสาวหลานชายนะคะ นี่นะคะ ดูในกิริยาบถของแต่ลูกหลานแต่ละคนนี่ยังมาไม่หมดเดี๋ยวสาวดำพอเอาน้องหนามเตยลง YouTube ก็โอ้ยหลานสาวคนนั้นคนนี้ก็ นะคะ อยาก ถ่ายร้องเพลงมั่งอะไรมั่งมาให้คุณคุณยายคุณย่านะคะอันนี้น้องหนามเตยนะคะ ฟังกันดูนะคะ น้องหนามเตยนะคะ ในกิริยาบถอีกแบบหนึ่งนะคะ
สวัสดี เจียวไข่เสร็จแล้วมาล้างถ้วยต่อนะคะ
อ๋อ เจียวไข่เสร็จแล้ว
ลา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  เมียผู้สาวใหม่ ทิ้งแฟนเก่าไปมัว
อืม
แต่ไม่รู้จะกลับยังไงก็ไม่รู้ เพราะ แต่ว่าถือใจ โอ้โอ้โอ้ย ใจมันละเมอและไม่โดนละแค่เพียวอยู่ช้อนมันน่าไปแล้วดีดีแล้วไม่ทันอะไร แค่หัวจิตใจอย่างไร เห็นยุใจอย่างใคร นี่นะ เอาเลยละ อาใช้ค่ะต้องล้างให้สะอาดนะคะทุกคน ล้างให้สะอาดแล้วเฟียวเลย
อื
ใส่ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเลยค่ะ
ม อืม
นี่เลยนะคะ ลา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 
ข้างหลังยังไม่ล้างเลยค่ะ
เอาละ
ใบเนี้ยเห็นไหมอ่า ลืมซะแล้ว
เราเปลี่ยนไปด้วยเปลี่ยนไปด้วย
แม่บ้านน้อยลืมซะแล้ว
น้ำโปร โอ ค่ะวันนี้น้องหนามเตยจะทำเจียวไข่นะคะ มีเนี่ยมีค่ะ มีรสดี แล้วก็ผงชูรส แล้วก็เกลือค่ะ นี่นะคะไข่สี่ฟองอันดับแรกเราต้องใส่นี่กันเลย
<laughs> โอ้ยเก่งจังเลย ทำไข่เจียวเป็นด้วย อืม
เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน แล้วก็เกลือนิดนึง ก็ผงชูรสเลยนะคะที่ขาดไม่ได้
อืม <laughs> ผงชูรสด้วยนะคะที่ขาดไม่ได้ดูสิ อืม
นี่นะคะเราก็ปรุงเสร็จแล้วมาตีกันเลยค่ะ
<laughs>
เราใช้เครื่องตีนะคะ ใช้เครื่องตีคือมือตี
เหมือนคุณย่าไม่มีผิดเลยน้ำเตยเนี่ย จะทำอะไรก็ต้องร้องเพลงไปด้วย
นี่เลยค่ะ ตีเสร็จแล้วนะก็สีฟองนะคะ มาเลยไปเลยค่ะไปทอดกัน
อ๋อทอดไข่ <laughs>
นี่นะคะน้องๆนี่นะคะเราไม่ใช่เราไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะคะเพราะมันเปลืองไฟใช้เตา เตา เตาถ่านแทนค่ะ เทน้ำมันลง
<laughs>
พอแล้วนะคะ
โอ้โห
เทปั๊บก็ได้กลิ่นเลยค่ะ จากนั้นก็รอแป๊บนึง ต้องให้แม่เทให้นะคะเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่มือมือพองเอาเป็นแผลไม่น่าดูเลย
อืม
น้ำผิวไม่สวย
เดี๋ยวแม่เทให้นะ แล้วหนู เดียว
ค่ะ
อ๋อ
อืม ทอดไข่เป็นเนี่ยน้ำเตยเนี่ยโอ้ย วันต่อไปจะได้ให้ทอดไข่ให้คุณย่ากินซะก่อน
ฟองใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้เก่งมาก
ดูสิคะไข่ของน้องหนามเตยไม่เป็นแผ่นเลยแต่ว่าก็อร่อยนะคะ นี่เลย
โอ้โห น่ากิน
อาจารย์ อืมไข่ เป็นแผ่นไหมเนี่ย
<laughs>
อ่ะอ่ะเอาเอาได้ไหมเอาดิความพยายามปึ๊บ
โอ้ย
เอาแม่จับให้
<laughs>
ลงไปซีกหนึ่ง
แล้วไปซีกหนึ่งอ่ะ
เออ
อ่าโอ้ยน่าทานไหมไหนดู ว้าวน้ำมันเยอะ
<laughs>
อ่ะอร่อย
ค่ะไปกินข้าวกันค่ะ
อืม น้องหนามเตยนะคะซึ่งเป็นหลาน นะคะหลานแท้ๆของสาวดำพารวยนะคะ ลูกสาวของลูกชายนะคะ <laughs> อ่าอันนี้ นะคะนี่อีกรุ่นหนึ่งค่ะอันนี้รุ่น
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเรียนทุ่งลุลา
<laughs>
ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายบ่ได้มาให้จากจรตื่นนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็หลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร
เดี๋ยวย่าเขาจะลงยูทูบ
ไกลละหัวใจ แห้ง อยู่ไกลละหัวใจแห้งเหี่ยวสาวลูกข้าวเหนียวจังเหมือนใจตัวเอ๊ะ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  ไอ้ซุกไอ้จอย เอวบางถ้าหากว่าอายรับฟังนักจัดในการเปิดเพลง นี่เป็นเจ้าร้องของผู้สาวบ่ได้เอง นี่เป็นเจ้าร้องของผู้สาวบ่ได้เองก็ฝากเสียงเพลง
นะว่า
กล่อมและทุ่งรุยรา
<laughs> อันนี้รุ่น <laughs> รุ่นล่าสุดนะคะ <laughs> เนี่ยรุ่นล่าสุดนะคะ รุ่นรุ่นนี้มี เท่าไหร่ล่ะสี่คนหรือห้าคนเนี่ยเนี่ยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยรุ่นเพิ่งจะได้
ลงไปเรื่องลอง
สี่ห้าเดือนเนี่ยนะคะ แล้วก็
ไปออกไปแล้วพอแล้ว
<laughs> ตระกูลใหญ่ลูกหลานเยอะนะคะอันนี้ตัวเล็กละตัวเล็กรุ่นเล็กเลยค่ะรุ่นเล็กเลย
พอแล้ว พอแล้ว มาเร็ว อยากให้พีทพีท
นะคะ
เร็ว โอ้ โอ้
อันนี้ได้ เท่าไหร่สามสี่เดือนนี่แหละค่ะเนี่ย อันนี้เป็นหลานเป็นลูกชายคนสุดท้องของน้องสาวนะคะ
ได้ ย่าย่าอยากให้พีท
อ่าของน้องรุ่งอรุณนะคะ อ่าน้องสาวของสาวดำพารวยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ น้องสาวนี่นี่ค่ะน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยเป็นแม่ค้า นะคะนี่คือนี่คือน้องรุ่งอรุณนะคะเด็กๆตอนเมื่อกี้เราดูก็คือลูกของลูกชายคนเล็กแล้วก็ลูกชายคนโตเขานะคะ เนี่ยน้องสาวเขาขาย แล้วก็จะก็พานะคะน้องรุ่งอรุณค่ะน้องสาวของสาวดำพารวย คนที่เอาผ้าปิดปากขาวๆนั่นคือลูกชายคนเล็กนะคะแล้วนี่ก็คือลูกลูกลูกของเขานะคะเนี่ยคนนี้นะคะลูกของ อ่าลูกชายคนเล็ก
จะเข็นเหรอ
นะคะ
อ๋อขับรถขับรถขับรถ
จ้ะก็น่าภาคภูมิใจนะคะสาวดำลูกหลานเยอะมากเลยค่ะ ลูกหลานเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ นี่น้องสาวนะคะ น้องสาว นี่น้องน้องรุ่งอรุณก็จะพา อ่าลูกชายลูกสะใภ้ นะคะมีเขามีลูกชายหมดทั้งหมดสามคนค่ะ ก็ลูกเขาอ่ามีความกตัญญูทุกคนเลยนะคะทั้งสามคนแล้วก็ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ก็ดีทุกคนเลยค่ะ นะคะ ว่านอนสอนง่ายทุกคนอันนี้คือน้องหนามเตยนะคะในในกิริยาบถไหนอีกเนี่ย
ฮัลโหล เฮ็ดหยังอยู่คิดหาที่สุดแล้ว
<laughs>
ฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่คิดหาใจที่สุดแล้ว ฮัลโหล เฮ็ดอีหยังอยู่ คิดหาใจที่สุดแล้ว
โอ้ ตาโอ้ สั่งเป็นเลยเนี่ย อ่าอันนี้อีกรุ่นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นหลานนะคะ อ่า พ่อของเด็กเนี่ย เป็นลูกชายของพี่ชายคนโตคนแรกเลยค่ะ
เขาจะตอบ
เนี่ยร้องเพลงเก่งค่ะ
คนตอบคือเขาไง
โยกด้วยค่ะ
สองแปดหาคาริโอทำไมคุณโตมาเนี่ยเอาตาย ยาจากไปของคนไม่ลา เมื่อก่อนเป็นคนแสเลมาวันนี้เป็นคนกีฬา
โอ้โห
ผู้เบา ลูกสาวทำไมห้ามทำตักแก้ตักแก้ตักสองได้ล็อกไว้เป็นล้านมา ฉากพอทักทำทำด้วยน้ำเบา ฉากพอทักทำทำด้วยน้ำเบา
ว้าว
<laughs> หลานสาวค่ะ
ทำดีๆลูกทำดี
หลานของ พ่อก็เป็นลูกชาย เป็นคะเป็นลูกชายของพี่ชายคนโตนะคะ ของพี่ชายคนโตนะคะ อันนี้ใครนี่
ป้าใช่ไหมล่ะ
อ่ะอันนี้เล็กสุดอันนี้ก็รุ่นรุ่นเล็กสุดค่ะ นะคะนี่รุ่นเล็กสุดเลยนะคะ โอ้โห นะคะ อ่ะเอาตะกร้าไปครอบหัว
เอาดูเอาออกเร็วเอาออกดิเอาไอ้ตะกร้าไปครอบหัว
คุณย่าเอ้ยเอาตะกร้าไปครอบหัวคุณยาย
ย่าไว้เดี๋ยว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 ดูดินู่น
นะคะ อันนี้แม่เขาก็ไปทำงานอยู่อ่าเกาหลี
ไปเอาออกเร็ว
นะคะ
เอาตะกร้าไปครอบหัวย่าย่าเร็วอ่ะเอาออกมาเร็วเอาออกมาเร็วออกมาแล้วแม่จะนั่นนู่นนู่นนู่น
จ้ะ อ่าเอาตะกร้าไปครอบหัวย่าอืมเออเอาตะกร้าไปครอบหัวคุณยาย
โอ้ยเอาไปครอบแล้วก็ดีใจ
แล้วก็ดีใจนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะคะเด็กคน
เอาดูเอาออกเร็วเอาออกดิเอาไอ้ตะกร้าไปครอบหัวย่าไว้เดี๋ยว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 ดูดินู่น
<laughs> เยอะมากค่ะเยอะมากนะคะ ลูกหลาน นะคะ ลูกหลานสาวดำพารวยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ <laughs> น้องหนามเตยที่สุดยอดเลยทีเดียวนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะเดี๋ยวมีหลานสาวอีกคนนึงน้องโซเฟียอยู่ต่างประเทศนะคะ อ่า คุณพ่อเขาเป็น อ่าคนอินเดียนะคะ ร้องเพลงเก่งนะคะเต้นเก่งเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาด้วยนะคะเป็นนักกีฬารู้สึกว่าจะ อ่าเล่นเก่งเป็นหัวหน้าทีมด้วยนะคะได้รับ เหรียญได้รับอะไรเยอะแยะได้ถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะคะนั่นน้องโซเฟียนะคะ น้องโซเฟียแม่ของเขาก็คือเป็นน้องสาวคนเล็กคนสุดท้องเลยนะคะของ ของอ่าเป็นน้องสาวคนเล็กคนสุดท้องค่ะของสาวดำพารวยนะคะน้องโซเฟียเนี่ยคือลูกสาวเขานะคะ อ่าตอนนี้อยู่ที่อ่าต่างประอยู่อยู่เมืองนอกนะคะ อ่า ก็ เอามาให้แฟนคลับได้ดูกันนะคะ ลูกหลานเยอะ เดี๋ยวให้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมีประมาณ ห้าหกคนนะคะ ที่ กำลังเป็นสาวสำน้อยอ่ะนะคะ อายุประมาณสิบห้าปี สิบห้าปี สิบห้าปีก็มี สิบปีก็มี มีเป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นรุ่นเลยนะคะ รุ่นละหกคน เจ็ดคนมั่ง นะคะ แต่ละคนก็มีความสามารถ นะคะ แล้วก็ยังมีน้อง อ่า องุ่น น้ององุ่นนะคะ ก็เป็นลูกสาวของน้องชายคนเล็ก ของสาวดำพารวยนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงสองคนเมื่อกี้นี่ที่ร้องเพลงพี่กับน้องนั่นก็คือเป็นลูก เป็นหลานสาวของพี่ชายคนโตนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยญาติโกโหติกาเยอะนะคะ แต่สาวดำไม่เคยได้อยู่กับญาติพี่น้องนะคะ เป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก ตอนดังก็อายุแค่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีนะคะ จากนั้นมาก็ไม่เคยได้เห็นหน้าตา พี่น้องลูกหลานเหลนหลอดเลย นี่เพิ่งมาเห็นรุ่นเหลนเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ ขอให้ทุกๆท่านร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ หวยของแม่สมุทรปราการก็บอกไปแล้วเนาะ ค่ะ บอกไปแล้วนะคะ หวยใหญ่เก้าก็บอกไปแล้วนะคะ <laughs> น้องหนามเตยเนี่ยเขาเก่งนะคะ เด็กๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงคนใกล้ชิดนะคะ น้องหนามเตยนี่กวาดบ้านถูบ้านซักผ้า นะคะ ร้อง เออ ล้างถ้วยล้างชามทำอะไรเนี่ยช่วยแม่นะคะ ช่วยแม่โอเขานะคะ อืมเริ่มจะคันตาอีกแล้ว ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ
สวัสดี เจียวไข่เสร็จแล้วมาล้างถ้วยต่อนะคะ
อ๋อ
ลาลาลา ลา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  เมียผู้สาวใหม่ ทิ้งแฟนเก่าไปหมด แต่ไม่รู้จะกลับยังไงก็ไม่รู้ เพราะ จะไม่เสียใจ โอ้โอ้โอ้ย ใจมันละเมิดแหลมโยละแค่เพียวอยู่ช้อนมันน่าไปแล้วดีดีแล้วไม่สนอะไร แค่รู้จิตใจอย่างไร เห็นยุใจอย่างใคร
มีความสุขเหลือเกิน ล้างถ้วยล้างชามไปด้วย ร้องเพลงด้วย
อาใช้ชาต้องล้างให้สะอาดนะคะทุกคน ล้างไม่สะอาดก็เฟียวเลย
<laughs>
ให้มันใส่ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเลยค่ะ
วันไหนเนาะจะออกไปให้เจอเขาร้องเพลง
นี่เลยนะคะ
นี่มีธรรมชาติดีนะแฟนคลับเนาะ
ลาลาลา ลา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 
ข้างหลังยังไม่ล้างเลยค่ะ
เอา
ใบเนี้ยเห็นไหมอ่าลืมซะแล้ว
เราเปลี่ยนไปด้วยเปลี่ยนไปด้วย
แม่บ้านน้อยลืมซะแล้ว
เสียงแม่โอนะคะ แม่โอนะคะเขาก็จะเฝ้า
มา
สอนเฝ้า แนะนำ นะคะ ตื่นแต่เช้าอาบน้ำมีผมแตะทาแป้งแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะแต่ตอนนี้เขาปิดเทอมปิดหลายเดือนเลย
ค่ะ วันนี้น้องหนำเธอจะทำเจียวไข่นะคะ มีเนื้อเลยค่ะ มีโรตี
เรามีเด็กๆเด็กน่ารักน่ารักฉลาดฉลาดอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็มีความสุขเนาะ
แล้วก็ผงชูรส แล้วก็เกลือค่ะ นี่นะคะไข่สี่ฟอง อย่างแรกเราต้องใส่นี่กันเลย เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน แล้วก็เกลือนิดนึง ก็ผงชูรสเลยนะคะที่ขาดไม่ได้ นี่นะคะเราก็ปรุงเสร็จแล้วมาตีกันเลยค่ะ เราใช้เครื่องตีนะคะ ใช้เครื่องตีคือมือตี
อืมน่ารักจัง ฉลาด เรียนเก่งด้วยจ้ะน้องน้ำเตย
นี่เลยค่ะ ตีเสร็จแล้วนะทั้งสี่ฟองนะคะ มาเลย
ตื่นขึ้นมา
ไปเลยค่ะไปทอดกัน
ก็จะอาบน้ำหวีผมทาแป้งแต่งตัว แต่เช้าเลยแม่เขาสอนมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด ตอนนี้เขาอายุสี่ขวบเองนะ ดูสิเขาทำกับข้าวเป็นอะไรเป็นก็พูดจาเก่ง
นี่นะคะเราไม่ใช่เราไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะคะเพราะมันเปลืองไฟใช้เตา เตา เตาถ่านแทนค่ะ
<laughs>
เทน้ำมันลงไปเลย พอแล้วนะคะ
อือหือ มีการนะคะนะคะ <chuckles>
เทปั๊บก็ได้กลิ่นเลยค่ะ
อืม
จากนั้นก็รอแป๊บนึง ต้องให้แม่เทให้นะคะเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่มือมือพงเอาเป็นแผลไม่น่าดูเลย
อืมก็กลัวไข่กระเด็นใส่มือเป็นแผลไม่น่าดูเลยว่ะ
เดี๋ยวแม่เทให้นะ เดี๋ยว
ค่ะ
<chuckles>
โอ้ยฟองใหญ่มากเลยค่ะ
อืมทำเป็นนะเนี่ย
ฮ่า ดูสิคะไข่ของน้องหนำเตยไม่เป็นแผ่นเลย แต่ว่าก็อร่อยนะคะ กินเลยสีสัน
อาจารย์
โอ้น่า
ไข่
น่ารับประทานจริงๆเลยสีเหลืองสวยมาก
เป็นแผ่นไหมเนี่ยโอ้
<laughs>
อะอะเอาเอาได้ไหมเอาดิความพยายามปึ๊บ
โอ้ย
เอาแม่จับให้
ลงไปซีกหนึ่ง
แล้วไปซีกหนึ่งอ่ะ อ่าโอ้โหน่าทานไหมไหนดู ว้าวน้ำมันเยิ้ม อ่ะอร่อย
ค่ะไปกินข้าวกันค่ะ
น่ารักนะคะน้องหนำเตยนะคะ <laughs>
ฮัลโหล เฮ็ดหยังอยู่ ที่ท่าที่สุดแล้ว
<laughs>